สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสามเท่ารายการตัวนะครับวันนี้ต่อจากตอนที่แล้ว
ครับ
ก็เป็นว่ามนุษย์ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
คุณจะเป็นมนุษย์แบบไหนมนุษย์ธรรมดา
ครับ
หรือเป็นอภิมนุษย์
ยูวาล โนอาห์ ฮารารีเนี่ยก็ตั้งคำถามนะว่า ยี่สิบเอ็ด บทเรียนเนี่ยมันมันมันไม่ได้มีคำตอบนะคือคล้ายๆว่าเขาจะบอกเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนี้
จะไหม
แล้วไงเพื่อเพื่อชวนให้ผู้คนเนี่ยได้มาทำความเข้าใจมาอ่านแล้วมาอภิปรายกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะอาจารย์
ครับ
ครับครับ
ว่า ทั้ง ยี่สิบเอ็ดบทเรียนตรงนี้
เรียน
ครับ
ได้บอกอะไรให้เราได้รู้บ้าง
แต่เราคงไม่เอามาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด
ใช่
นะ
ใช่
ใช่มัน
ครับเพราะว่าเวลามันจำกัด
เราเริ่มที่บทเรียนที่หนึ่ง ปีเตอร์แฮร์รี่เนี่ยได้บอกว่าอัลกอริทึมนะฮะจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คนส่วนใหญ่หลายพันล้านคนต้องตกงานในอนาคต กำแพงกั้นระหว่างประเทศจะไม่มี เพราะว่าไอ้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ
ครับ
Data มันทะลุกำแพงไปหมดนั่นคือไร้พรมแดน
ใช่ใช่ ใช่ เอ ไอ มันสามารถนำไปใช้ในในทุกบริบท ของการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้เลย
ใช่นะฮะ
นะครับ
มันคิดแทนทำงานแทนตัดสินใจแทนได้หมดนะมันเร็ว
ได้ ได้หมด
เออ
ด้วยนะโดย Big Data ที่มีอยู่
เร็ว และที่สำคัญก็คือว่า
ในระบบ
เขาไม่มีคำว่าขี้เกียจ
ใช่
แล้วเขาไม่มี
ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาไม่มีคำว่าเลือกที่รักมักที่ชัง
ไม่มี โอ ที ด้วย
ไม่
ไม่รู้ว่างานในอีกห้าสิบปีข้างหน้าจะเหลืออะไรให้กับมนุษย์ต้องทำบ้าง
มนุษย์เนี่ยบางทีเนี่ยที่เราเคยเรียนโดยโดยหลักสูตรหรือความรู้ในศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยนะครับ มันจะไม่มันมันจะไม่พอแล้วมันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามี
<laughs> จะใช้ไม่ได้
เอ ไอ มาแทนแล้วไง
อย่างที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างว่าคนขับแท็กซี่ไปเห็นเนี่ยเด็กเนี่ยอยู่กลางถนนเนี่ย
อ่าอ่า
จิตวิญญาณของคนแท็กซี่ก็ต้อง
ใช่ไหม
เนี่ย
ต้องจอด
ต้องจอดต้องช่วย
อืมอืม
ต้องช่วย
แต่ถ้า เอ ไอ ที่มันรถขับเองเนี่ย
มันรับภารกิจ
มัน
มันเออ
ที่ไม่ต้องไปส่งเจ้านาย
มันต้องคิดหลายอย่างมากกว่านั้นถูกไหมครับคิดว่าเอ๊ะถ้าไม่ถ้าเกิดว่า ชนเด็ก ในแง่ของจริยธรรมในเรื่องในแง่ของความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
แต่ถ้าไม่ชนเพราะว่ารถมาด้วยความเร็วคุณต้องหลบหักหลบหักหลบเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุใหม่โดยข้ามเกาะไปชนอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้อีกว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะไปเจออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยมันบอกได้ว่าเพราะฉะนั้นมิติมิติของ เอ ไอ เนี่ยไปไปมามาจะมากกว่ามนุษย์นะ
อัลกอริทึมก็เข้าใจในตัวเรามากขึ้นทุกวันทุกวันทุกสามารถควบคุมเราเนี่ยก็ใช้คำว่านะ เจตจำนงที่เสรี
เขาบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ เอ ไอ มันเริ่มเข้ามาคุกคามเสรีภาพเราใช่ไม่ใช่
คุกคามเราเอง นะ
เนี่ยคำถามเนี่ย
ก็มองได้นะ
คำถามมันจะเกิดขึ้นว่าเนี่ยเนี่ย
เออก็มองได้ก็คำถามได้
ไม่
เจตจำนงเสรีถูกควบคุม
คือถ้าเรามองไปอย่างนั้นว่า
เออ
เอ ไอ มาคุกคามเราแต่เรายอมให้
เออ เออเออ
เอ ไอ เข้ามาต่างหาก
อ่า
เพราะเวลาพี่ไปกดอะไรเนี่ย ยินยอม ยินยอม ยินยอม
ถูกต้องเนี่ยพอใช้ไอ้เนี่ยเขาก็ถามว่าคุณยินยอมไหม accept ไหม
เออยืนยัน
เออ
accept
accept
แต่ถ้าเราไม่ accept มันไม่ไปต่อไง
อ่า
เออ
ได้
เอ๊ะ เพราะฉะนั้นไอ้ความเสรีนะฮะไอ้สิทธิมนุษยชนที่มีอยู่ในตัวพี่เนี่ย
เออ เออ
เอ คือคนอื่น ละเมิดไม่ได้ เฮ้ย เพราะแต่เอไอมา
ใช่แต่เอไอ เสร็จ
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 ผู้ครอบครองข้อมูลข้อมูลคือผู้ครอบครองอนาคต
ใช่
ไม่ใช่ครอบครองโลกนะพี่
ใช่
ครอบครองอนาคต
ของอนาคต
ครับ
เอ ไอ เนี่ยเป็นเจ้าของก็เจ้าของ Big Data แหละเพราะฉะนั้นการครอบครองอย่างนี้เนี่ยคือคุณกำหนดอนาคตได้ไงเพราะฉะนั้นคือการครอบครองอนาคต
อืม โลกนี้มีอารยธรรมเพียง หนึ่งเดียว พี่ชอบดอลลาร์ไหม
เป็นเงินนะนะคนในปัจจุบันก็ทุกคนคนชอบหมดอ่ะ
ยอมรับไหม
คือคืออยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกมนุษย์คนไหนชาติพันธุ์วัฒนธรรมแบบไหนก็ได้แต่บอกว่าถ้าเอาเอาดอลลาร์เอา
ใช่ เออ
ถือดอลลาร์มาไปได้ตลอด
เกลียด ชัด เออไม่ชัดเกลียดคุณแหละเกลียดประเทศนี้แหละแต่ว่าถ้าดอลลาร์เอาไม่เกลียดไม่เกลียดดอลลาร์
เออ ไม่เกลียด ไม่เกลียด
เออหรืออีกอันหนึ่งคือคือความรู้
อืม
ความรู้เนี่ยอยู่
ใช่
อยู่ตรงไหนก็ได้
นะ
เออ
ทุกคนยอมรับว่าก็คือความรู้ไม่เกลียดอ่ะ
ใช่
ไม่ว่าเป็นความรู้ที่เกิดจากตรงไหนนะแต่เป็นความรู้นะองค์ความเออไม่ไม่เกลียด
ใช่ เป็นความรู้ นะปัญหาใหญ่ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะใหญ่มากจนไม่มีชาติใดชาติหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ทรงอำนาจพอจะสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้
มันมีเรื่องอยู่สามเรื่อง คือเรื่องนิวเคลียร์ เรื่องโลกร้อน แล้วเรื่องของไอ้ปฏิวัติเทคโนโลยีนี่แหละ ซึ่งสามเรื่องนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาแล้วเนี่ยมันจะพังทั้งโลก
ทั้งโลกครับ
นะครับ นิวเคลียร์นี่ถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์นี่พังแน่นอนนะครับเรื่องโลกร้อนก็เรื่องที่ใหญ่มากถ้าคุณไม่ร่วมมือกันคุณก็จะอยู่ลำบาก
ใช่
ทำคนเดียวก็ไม่ได้
เรื่อง ไม่ได้
ไม่ได้
เรื่องไอ้ไบโอเทคก็เหมือนกันถ้าคุณปล่อยให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยนะก้าวหน้ากว่าคนอื่นเนี่ยมันจะ ยุ่งมากเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเข้ามาร่วมมือกัน
ทิ้งเออ
นะ
ทำไมศาสนาและความเชื่อถึงค่อยๆเสื่อม
เราไม่ต้องแห่นางแมวนะเพราะว่าเราจะรู้เลยว่าณช่วงเวลาเวลานี้เนี่ยเมฆมันจะเคลื่อนตัวมาแบบนี้และความกดอากาศอย่างนี้แล้วฝนมันจะตก
ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วฝนไม่ตกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็บอกได้หมด
เออ เออ
พอวิทยาศาสตร์มามากขึ้นเนี่ยความเชื่อเรามันก็เริ่ม เริ่มถดถอยลงเพราะว่า
ใช่ใช่
ถ้าคุณยังยึดความเชื่ออยู่เนี่ยในอนาคตเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ไง
ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับการอพยพย้ายถิ่นฐาน มันจะ
เนื้อ
นอกเหนือกับ
วัฒนธรรม
เรื่องของวัฒนธรรม
ในอดีตเนี่ยมันจะกีดกันการอพยพกันไง
ใช่
migration เนี่ยโดยอ้างเรื่องของวัฒนธรรมบ้างเรื่องชนชาติบ้างเรื่องผิวสีบ้างนะครับพอตอนหลังเนี่ยนะมันเริ่มมาพิสูจน์ได้ว่าคนเอเชียก็มีความเก่งไม่น้อยกว่าคนผิวขาว
อืม ใช่
คนผิวดำก็สามารถทำงานมีประสิทธิภาพไม่ต่างจากคนผิวขาว
ครับ
คนต่างวัฒนธรรมสามารถทำงานได้ดีเท่าๆกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การไมเกรตการอพยพมาเนี่ยนะมันเริ่มเริ่มเปิดกว้างขึ้นนะครับมันไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเป็นกำแพงได้แล้วเนี่ยศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี่มันจะจะเป็นแบบนี้ขึ้น Terrorism เนี่ย don't panic
เออ
มันอย่ากลัว
เอ
<laughs> อย่ากลัวเพราะว่าอันนี้เป็นการสร้างภาพ
อ เขาบอกว่าไอ้การก่อการตายจากการก่อการร้ายเนี่ยแม่งตายน้อยกว่าเป็นโรคเบาหวาน
ใช่ ตายตายน้อยกว่าอุบัติเหตุอีก <laughs> นะเพราะ
ใช่ไหมเพราะนั้นมันเป็นการสร้างภาพเขียนให้กลัวมาเท่านั้นเองเพื่อผลประโยชน์ในเชิงการเมือง
เออ ใช่ใช่ใช่
ทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยสงคราม มันจะไม่ใช่ จรยุทธ์ว่างั้นเนี่ย
เออ มันไม่คงไม่ยกกำลังไปทุบกันแบบเมื่อก่อนแล้วไง
เออ
แต่มันเป็นเรื่องของสงครามไซเบอร์
นะครับ มันเป็นสงครามไซเบอร์มันเป็นสงครามอัลกอริทึม
อ่า เออ
นะ
อืม
มันเป็นสงครามการล่วงรู้ความลับ
ใช่
นะของพี่ของอาจารย์ของอะไรต่าง
เออใช่อันนี้แหละ แล้วมัน คือมันไม่ต้องไปเอาชีวิตเลือดเนื้อไปแลกกันไง
เอาเอ
ใช่
ไอ ไปทำแทน
อ่า
เออ
นั่นแหละ
ดอกเตอร์เฮนรี่เขามองข้ามไปว่า ไอ้ความยุติธรรมในทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นความยุติธรรมที่พี่ชนะคดีและพี่พึงพอใจ
คือ เมื่อความยุติธรรมเมื่อก่อนเราพูดคล้ายๆว่าแค่ สองต่อสองคนนี้กับคนนี้
ครับ
ต่อสู้กันยุติธรรมใช่ไหมแต่ว่าบริบท ที่ ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่แล้ว นะ คุณได้ไปสนับสนุน
คุณมีผลประโยชน์คุณก็ต้องได้รับสิ่งนั้นมัน
เอ่อหรือหรือมีผลประโยชน์นะครับกับองค์กรใดหรือกับใครเพื่อไปทำร้ายกับอีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้คุณต้องรับผิดชอบด้วย
อ่าอ่า คุณต้องได้รับผลด้วยรับผิดชอบด้วย
อ่า
คงอยู่
ทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยความเป็น fake news เนี่ยมันก็ยังคงอยู่
เพราะ
นะครับ
นะฮะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมว่ามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเนื่องจากเรื่องข่าว fake news อะไรพวกนี้
ใช่ใช่ มันมีตลอดแหละเนี่ย
ข่าวบางเรื่องเนี่ยแถลงไม่ตรงกันเรายังไม่รู้จะเชื่อใครเลย
เออ ครับครับ
มันเป็นการปกป้องด้วยพี่นะสมมติว่าอัลกอริทึมหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ต้องใช้
เออใช่ใช่
fake news ในการปกป้องตัวเองที่ไม่ให้คนมาล่วงรู้ความลับอ่ะ
อ่า
คือบทสรุปของทางดรฮารารีเนี่ยทั้งหมดทั้งเพเนี่ยท่านมาจบอยู่ที่เรื่องของการศึกษา
เขาเขาบอกว่าต้องเป็นการศึกษาตลอดชีวิต
ใช่
ครับ
ไม่ใช่ว่าศึกษาแค่มัธยมหนึ่งมัธยมสองหรือปริญญาตรีแลวจบไม่ใช่
แล้วจบปริญญาตรี้
ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยสิ่งที่ โรงเรียนเนี่ยนะต้องต้องสอนก็บอกมีสี่เรื่อง
อ่า
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ critical thinking คือวิธีคิดเชิงวิพากษ์
อ่า
นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ communication เรื่องของการสื่อสาร
ครับ
เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ collaboration คือการร่วมมือ นะประสานความร่วมมือด้วยกัน
ครับ
และเรื่องที่สี่คือเรื่อง creativity คือการคิดสร้างสรรค์
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าถ้าคนเนี่ยนะครับสามารถมีสี่เรื่องนี้อยู่ในตัวได้เนี่ยนะครับคุณก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในศตวรรษที่
มีสี่สิ่งเรื่องนี้
ยี่สิบเอ็ด
ไม่เป็น useless
ไม่เป็น useless
แต่จะเป็น
ครับเราก็นำสิ่งนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเตรียมตัว ที่จะ อยู่ต่อไปหรือลูกหลานเราเนี่ยที่จะประสบเจอใน อีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันต้องเจอแน่นอนเรื่องพวกนี้
ใช่
เจอกันนะครับตอน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หน้าครับสวัสดีครับ